สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับก็คือ อ่าวันนี้ผมจะให้ดูเป็นตัว แอ แอล ดี เอ นะครับ แต่แปลงโฉมเป็นเกรดตัว Z นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ แอ แอล ดี เอ นะครับ แปลงเป็นเกรดตัว Z บางคนมองว่า เอ้ยทำไมมันเป็นเกรดตัว Z ได้ยังไง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เชิญเลยครับผม อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าส่วนของตัวรุ่น แอ แอล ดี เอ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้จะเป็นในรุ่นของ สี่ประตู แอ แอล ดี เอ ตัวเตี้ยนะครับ แคปโฟนั่นเองนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็คือ อ่า เป็นสีขาวนะครับผม นะครับ ลูกค้าก็บอกว่าอยากได้ภายนอกให้มันเหมือนกับตัว Z เวลามองมาแล้ว ให้รู้ว่าเอ้ยรถคันนี้เป็นตัวเตี้ยเป็นเกรดตัว Z นะทำยังไง ลูกค้าก็เลยบอกว่าอ่า อ่าถ้างั้นผมอยากได้แม็กตัว Z นะครับ ก็เลยจัดการให้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับสำหรับตัว แอ แอล ดี เอ และเกรดตัว Z ด้านหน้าจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาไฟกระจังหน้าหรือว่าไฟตัดหมอก ตัวนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่จะแตกต่างจาก แอ แอล ดี เอ กับตัว Z จะแตกต่างก็คือหนึ่งนะครับ ที่การปัดน้ำฝนนะครับ ถ้าเป็น แอ แอล ดี เอ นะครับ ตัวที่ฉีดน้ำนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกรดตัว Z ที่ฉีดน้ำฝนจะอยู่ด้านด้านบนที่ก้านแล้วนะครับ จุดสังเกตที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สองไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวระหว่างตัว แอ แอล ดี เอ เกรดตัว Z เนี่ยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ มาดูที่ล้อ อ่ะล้อนี่สำคัญเลย อันนี้คือลูกค้าอยากได้เป็นเกรดตัว Z นะครับ โอ้ เสียงสิบล้อดังเลยนะครับ ก็คือเราก็ไปเปลี่ยนเป็นล้อส่วนของเกรดตัว Z ให้สามารถยกเปลี่ยนใช้ได้เลย ขนาดยาง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ก็คือจะเป็นขอบเดียวกันกับ แอ แอล ดี เอ แต่จะแตกต่างกันเฉพาะลายล้อแม็ก อ่า ดูนะครับ ถ้าเป็นเกรดตัว Z นะครับ ลายจะเป็นสีดำ ทูโทน ตัดแบบ มิลลิ่งนะครับ ขาวๆตรงก้านแบบนี้นะครับ ให้ดูชัดๆใกล้ๆนะครับ แล้วจุกด้านในนะครับ ฝาเป็นครอบดุมแบบนี้จะเป็นอิซูซุแล้วก็ วงกลมสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็น แอ แอล ดี เอ สีเดิมๆจะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ถ้า แอ แอล ดี เอ สีเดิมๆนะครับ ถามว่าคีบ ก้านอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่สีนะครับ แตกต่างกันแค่สีหกรูเท่ากัน นะครับ ดุมล้ออีซูซุเหมือนกันนะครับก้านเหมือนกันแต่แตกต่างกันแค่สี แอล ดี เอ นะครับสีเดิมจะเป็นสีเทา แบบนี้ครับออกประกายมุกๆอย่างเงี้ยนะครับ ยางตัวเดียวกันนะนะครับ ขนาดยางก็เท่ากัน นะครับสองหนึ่งห้านะครับเจ็ดสิบขอบสิบหกเหมือนกันเท่ากันนะครับส่วนที่แตกต่างแต่ให้ดูความแตกต่างความสวยงามนะครับก็คือ ตัวนี้ แอล ดี เอ มันจะกลมกลืนกับสีกับตัวรถนะครับแต่แล้วแต่บางคนที่ชอบนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นล้อแม็กของตัว เกรดตัว Z นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะตัดกับตัวรถนะครับสวยงามเลยแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นลูกค้าถามมาว่า กุญแจเนี่ยระหว่าง แอล ดี เอ กับตัว Z เหมือนกันไหมอ่ะตรงนี้ครับเหมือนกันนะครับสามารถอ่ากดปลดล็อกได้เห็นไหมครับเวลาปลดล็อกปุ๊บ ไฟจะกระพริบที่ กระจกตรงที่ไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ มีให้สองลูกเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูภายในดีกว่า เนี่ยครับ อ่ะนะครับพอเปิดมาภายในจะรู้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับแต่รุ่นนี้จะเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับเกรด ตัว เตี้ยนะครับเป็น แอล ดี เอ เตี้ยนะครับ ออโต้นะครับอ่าเป็นออโต้นะครับ แอล ดี เอ ก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือภายในก็เป็นผ้ากำมะหยี่ นะครับเห็นไหมครับก็ยังไม่ได้เป็นหนังแต่ถ้าเป็นเกรดตัว Z พวกเนี้ย คอนโซลด้านหน้าพวงมาลัยนะครับแล้วก็ฝาประตู ที่พักแขน ก็จะเป็นหนังหมดเลย เบาะก็เป็นหนังนะครับถ้าเป็นเกรดตัว Z แต่ถ้าเป็น แอล ดี เอ จะเป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่จุดสังเกตนะครับก็คือส่วนของ อ่าเกียร์ออโต้นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะไม่มีในรุ่นเกรดตัว Z เตี้ยอ่าลูกค้างงไหมงงไหม เกียร์ออโต้นะครับถ้าเป็นเกรดในรุ่นตัวเตี้ยนะครับก็จะมีในรุ่นตัว S นะครับแล้วก็ตัว แอล ดี เอ นะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นเกรดตัว Z เตี้ยจะไม่มีเกียร์ออโต้นะครับมีแค่เกียร์กระปุกธรรมดานะครับหน้าจอตรงนี้เหมือนกับ แอล ดี เอ หมดเลยนะครับความกว้างการใช้งานต่างๆเหมือนกันนะครับผมแตกต่างกันแค่ภายในนะครับพวกเบาะหนังต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยงามเลยหัวเกียร์ นะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาถ้าเป็นเกรดตัว Z ด้านของพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือพวกฟังก์ชัน cruise control อะไรพวกนี้จะเพิ่มเข้ามานะครับระบบ อ่าหน้าจอหน้าปัดตรงนี้ก็จะคนละสีนะครับอันนี้จะเป็นดิจิตอลสีสวยกว่านะครับแล้ว ก็จะมีเพิ่มระบบความปลอดภัยต่างๆเพิ่มขึ้นมาสำหรับเกรดตัว Z นะครับถ้าเป็นด้านแผงประตูก็จะถ้าเป็นเกรดตัว Z ก็จะมีปุ่มพับกระจกตรงนี้แต่ แอล ดี เอ ยังไม่มีเนาะอ่าโอเคแหละ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ใส่คิ้วกันสาดนะครับ จานรองมือเปิดนะครับ นี่ที่เพิ่มเติมลูกค้าขอมาบอกว่าอยากใส่เลสกันลายนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ลูกค้าคนไหนชอบก็ใส่ให้ได้นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยระหว่างไอ้ตัว แอล ดี เอ กับอ่า ตัว Z เนี่ยครับถามว่าแตกต่างกันตรงไหน ถ้าดูภายนอกเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ จะมีแตกต่างก็ตรงที่สัญลักษณ์นะครับ ถ้าเป็น แอล ดี เอ นะครับ ไอ้มันจะไม่มีเขียนตรงนี้ด้านบนนะครับ จะไม่มีเขียนตรงนี้ด้านบนว่า แอล ดี เอ นะครับ จะถ้าเป็น แอล ดี เอ ให้ลูกค้าสังเกตเลยว่าจะไม่มีอะไรเขียนเลยนะครับ แต่ถ้ามันเกรดตัว Z นะครับ ก็จะมีเขียนนะครับ ถ้ามันเกรดตัว Z เขาจะเขียนว่า Z ตรงนี้ นะครับ แต่ลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมได้ ถ้าลูกค้าอยากให้มันเหมือนนะครับ ช่วงไฟท้ายกันชนอะไรเหมือนกันกับตัว Z หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่กระบะ liner พร้อมเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยครับสวยเลยแหละผมว่ามันก็ถ้ามองภายนอกนี่เหมือนเลย ถ้าคนไม่รู้หรือว่าดู ไม่ไม่ชัดเจนเนี่ย เหมือนตัว Z เลยนะครับ การใช้งานล้อแม็กอะไรเนี่ย สวยเหมือนกันเลยนะครับผม อ่า นะครับ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้หรือสนใจ อยากรู้ราคาการส่งงวดต่างๆ ก็ทักมาหาเซลล์ตุ้ยได้นะครับ เซลล์ตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยินดีให้บริการ พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านเสมอนะครับ ก็คือ มีปัญหาอะไรโทรมาหาได้เลยแหละนะครับ ยกเว้นเรื่องเดียวเรื่องเงิน เซลล์ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็น ทำคลิปเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมแล้วก็มีจุดที่จะดูยังไงนะครับสำหรับลูกค้าบางคนอาจจะดูรถของญาติพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทัก ไลน์ทักเฟซมาถามผมได้เลยนะครับอ่ะนะครับ ก็เบอร์โทรผมนะครับก็ศูนย์ เก้า สี่นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าเข้ามาหาผมที่ศูนย์คิงยนต์สาขาพิมายก็ได้ครับ ก็คือศูนย์ตั้งอยู่เยื้องๆโลตัสนะครับ เยื้องหน้าอำเภอเลยเส้นเนี่ยครับเส้นโลตัสหน้าอำเภอเนี่ย สี่เลนใหญ่เลยนะครับ มาถึงก็บอกว่ามาหาเซลตุ้ยนะครับ มาหาเซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์จะรู้เลยแหละ โอเคนะครับ ถ้างั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลตุ้ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณครับ